จากโจทย์นะครับ จงหาลิมิต สี่ n กำลังสองลบ สอง n บวก สาม ส่วนด้วย n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อนี้เราจะหาลิมิตกันนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนพิจารณาก่อนนะครับ อันนี้เป็นลิมิตของลำดับเศษส่วนพหุนามนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องดูดีกรีสูงสุดของเศษและส่วนนะครับ เนื่องจากว่าทำไมเราไม่ take ลิมิตเข้าไปเลย เพราะว่าลิมิตของ ถ้าเราแทน take ลิมิตเข้าไปแล้ว เราจะหาค่าลิมิตนะครับบางพจน์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนต้องดึงตัวประกอบร่วมนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูนะครับดีกรีสูงสุดของตัวเศษกับตัวส่วนว่า ดีกรีสูงสุดเศษกับส่วน คืออะไรนะครับ เศษดีกรีสูงสุดคือสองนะครับ ส่วนก็คือสองดีกรีสูงสุดก็คือสองเช่นกันนะครับ ทีนี้ นักเรียนดูนะครับพิจารณานะครับตัวนี้ว่า ดีกรีสูงสุดเศษและส่วนคืออะไร ที่สูงสุดนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านะครับ ดีกรีสูงสุดก็คือสองเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการดึงตัวประกอบร่วม n กำลังสองออกมาทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้ลิมิตนะครับ เราจะดึง n กำลังสองออกมานะครับ จาก สี่ n กำลังสองเราดึง n กำลังสองออกมา เราจะได้สี่นะครับ ลบ อ่า อ่า สอง n นะครับ เราดึง n กำลังสองออกมานะครับการดึง n กำลังสองหมายความว่าให้นักเรียนเอา n กำลังสองมาหารนะครับ ก็จะได้ สอง n ส่วนด้วย n กำลังสองนะครับอ่าทีนี้ก็จะได้ อ่าก็จะเหลือสองส่วนด้วย n นะครับ บวกกับนะครับ อ่า สามดึง n กำลังสองออกไปก็จะเหลือนะครับ สามส่วนด้วย n กำลังสองนะครับ ส่วนด้วยนะครับ n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราดึง n กำลังสองออกมาแล้วนะครับ ตัวส่วนก็มี n กำลังสองเช่นกัน ดังนั้นเราก็จะตัดนะครับ n กำลังสองไป นะครับ เหลือหนึ่ง นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือลิมิตของสี่ลบ สองส่วน n บวกกับสามส่วน n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราค่อย take ลิมิตเข้าไปทั้งสามพจน์นี้ นะครับ take ลิมิตเข้าไปทั้งสามพจน์นี้ก็จะได้ลิมิตของสี่นะครับ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ลบกับลิมิตของสองส่วน n เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับลิมิตของ สามส่วน n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูพจน์แรกนะครับลิมิตของสี่เมื่อ n เข้าใกล้ infinity หรือ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้สี่เป็นค่าคงตัวนะครับ ดังนั้นลิมิตนี้ก็มีค่าเท่ากับสี่นะครับ ลบนะครับลิมิตของสองส่วน n เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเข้าตามทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับ อ่า ก็คือลิมิตของ หนึ่ง ส่วน อ่าเรียนดูตรงนี้นะครับ หนึ่ง ส่วน n กำลัง r เมื่อ n มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เทคนิคก็คือถ้าเศษนะครับคงตัว ถ้าส่วนเมื่อแทน n และมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลิมิตนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูของเราเมื่อกี้นะครับ เป็นเศษส่วนนะครับ เศษคงเศษคงตัวนะครับ เศษคงที่ก็คือมีค่าเท่ากับสองอ่าส่วนเมื่อแทน n และมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แทน n เป็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แทน n เป็น สอง มีค่าเท่ากับ สอง แทน n เป็น สาม มีค่าเท่ากับ สาม ไปเรื่อยๆ นักเรียนจะเห็นว่ามีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เราพิจารณาตัว ตัวส่วนอย่างเดียวนะครับอ่าลิมิตนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็นะครับบวกกับลิมิตของ ลิมิตของ สาม ส่วน n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเหมือนกันกับก้อนนี้นะครับ เศษคงตัวส่วนเมื่อแทน n และมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นเราก็จะหาผลลัพธ์นะครับสี่ลบศูนย์บวกศูนย์ได้สี่นะครับ อ่ะนี่คือคำตอบนะครับ ดังนั้น นะครับลิมิตของ สี่ n กำลังสอง สี่ n กำลังสองลบ สอง n บวก สาม ส่วนด้วย n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ มีค่าเท่ากับสี่นะครับ ข้อนี้ตอบ ตามนี้นะครับ